สวัสดีคร
สวัสดีครัับผม
บ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดหยังน้อมื้อนี้
นี่
<laughs>
พอดีวันว่าง
มาถ่าย MV มาถ่าย
เอมี่มาถ่าย
MV
ไทย MV ครับ
MV ครับผม
แล้วก็มีเกมมานำเสนออีกเกมหนึ่ง
ก็สิมาเล่นเกมกันเล็กๆน้อยๆนะครับ
<laughs> เอาบ่เอา เอาไม่เอานะฮะเอาไม่เอา เป็นเกมที่ลุ้นระทึกเลย <laughs> ลุงชายเริ่มเครียดแล้ว ถ้ามันจะมีของชอบลุงชายอยู่ ถ้าลุงชายเลือก เอาบ่เอาถ้าเลือกถือปุ๊บได้กินของดี ถ้าเลือกผิดคือว่าจบชีวิตเลย <laughs>
โอ้ แห้วใช่ไหม
แห้วเลย อ่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาเริ่มเกมกันครับ เฮาสิวัดกันระหว่างสองคนครับ อ่ะ ไปเบิ่งเกมกันครับผม เริ่มครับลุงชัยเอาไม่เอา
มายังไงเนี่ยข้าวตอบนี่ที่ล่ะ
เอาบ่เอา
ก็เอาแล้วเนาะ
เอาก็เต้าตอมด้วยมันเป็นน้ำยังเนี่ยมันเขียวมัน
เอา เอามารับรางวัล
เป็นยังไงมาแล้ว
เอามารับรางวัลไปเร็วๆ
ไปรับรางวัล แทนที่ดีใจว่าคนในรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
เอาเร็วๆรับไป
นี่รางวัลอ่ะ ไปเลยไปดมมันดู โอ้มันกินน้ำได้เนี่ย
เอาอย่าหันหนี
มันนี้ไปยัง
นิดเดียวกินนิดเดียวไม่ต้องเยอะกินนิดเดียว
โอ้ย
กินนิดเดียวจิบไปนิดนึง
เป็น
จิบก่อน ยกยกยกอย่ากินอย่างนั้น
ยังไง ยังไงอย่ากินกันยกเลย
ยกยกน้ำปลา เอาเร็วๆ
โชคดีเลย
บ่มีอย่างอื่นปนเลยนะโอ้ย
ล้วนๆครับล้วนๆเจอน้ำปลาครับ
โอ้มันคือโชคดีเลย
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เจม
โชคดีแต่ที่ไหนมาก็จะดีโชคดี
อ้าว คิวต่อไปครับ
เอาแต่เจ้าแล้ว
คิวต่อไป ฝั่งพี่รักนะครับฝั่งพี่รัก น้ำอะไรกับน้ำอะไรเนาะเนี่ย
เลือกดีๆนะ มันจึงน้ำปลานะ
เอา
เดี๋ยวห้าบ่หุบนะจะบอกให้
เอา
ที่ใส่ความเสี่ยงเนี่ย
หนึ่งสองสามเอาไม่เอาครับพี่รักครับ
เสียงแหลเขาบังกัน
เฮ้ยจังไดเนาะนี่เนาะ
เลือกเลย
เป็นไงเมื่อกี้น้ำเมื่อกี้เป็นไงน้ำเมื่อกี้มันเป็นยังไงมันน้ำเมื่อกี้
มันเค็มเค็มก็ยังเอา
เอา เอาเอา
เอาก็เอา
เอานะ
เอา
โอ้ เห็นหรือเปล่าวะ
นั่นน่ะ
เฮ้ยบลูเบอร์รี่
รอดตายเลยโอ้ย
ได้บลูเบอร์รี่เฉย
เร็วเร็วเร็วจิบจิบ
ได้บลูเบอร์รี่เฉยโอ้ยตายแล้ว
เอามาเอาคืนมา
เป็นไง
คือแม่นแต่ว่า
นี่คือดี เป็นไง สุดยอดเลย
ทีนี้ ตาลุงชัย เอาบ่เอาครับ
ก็เอาเลยนะ
เอา
เอาอีก
เอาแล้ว น้ำปลา โอ้ยมีแต่ของเข้มๆเดี๋ยวน้องบักไก่จุกกระลาก น้ำปลาว่าต้องดมดอกกินมันออกแห้งกันนี่
โอ้ยทิพรส โอ้
ไอ้ก็ได้แต่ของเข้มๆเนี่ยคือว่ามีของหวานๆเนี่ย
ย ว่าแหละ คือมีแต่แนวเข้มๆแต่นอนนี่
ไต เป็นโรคไตกับบาดนี้เลย
เอาพี่รักครับเอาไม่เอาครับ
เอาดีบ่นี่ฮะ
ต้องเอาดิเสียเปรียบกันเลยนี่
มันคือเป็นจังสันเนี่ย
เอาไม่เอาครับ
เอาแน่
เอาก็เอาเนี่ยเอาใจลุงชายเลยเนี่ย เฮ้ย
ใช่แล้วเลือกแล้ว
เมื่อกี้ข่อย
บ่มีสิทธิ์เปลี่ยน
เบิ่งมามันคือจังเป็น
ปฏิเสธบ่ได้คันได้เลือกแล้วนะมันจะเอา
พี่
ให้หมดเลยจะให้เหลือ มันจะเป็นโทษแก่คนอื่น
เออ
อะไรต้มแซ่บ
ปลาแดกต้ม
เอาหมดเลยหมด ยังเหลือไว้ผู้อื่นอีกอยู่โอ้ย
โอเค
ฮะ ยังเหลือไว้ผู้อื่นอีกนะ
ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
โอ้ยก็เป็นจังซี่น่ะ
ได้ใจว่า
สุดยอด
บ่อันปลาแดกนั่นบ่เท่าใดเลยไอ้น้ำปลานี่มันได้ใจอีหลี
ต่อไปเอาไม่เอาครับลุงชัย
ถ้าจะเอาแล้วอาจารย์แพ้กันนะ
ฮะ เอาไหม
เอา
เอาเหมือนเดิมเนี่ยโอ้โหรอดตายแล้ว โอ้ยรอดเป็นรอดตายโอ้ย
มาล้างคอนี่
เอ้ยได้ล้างคอแล้ว
คอนี่
เอาจกกระดากเอา
จกซะละ
จกกระดากเอาฮะ ได้ใจบ่ นี่เจ้าถือแกปลาร้านะ
ข้าข้อข่อยจะรอเลย
ถือ ที่พรสนะเรียบร้อยเลยโอ้โหแม่ง
เที่ยว เมื่อกี้นี่มัน รอบเมื่อกี้มัน
เอา
ได้ใจเลย
ฆ่าข้อข่อยจะรอเนี่ย
พี่รักเอาไม่เอาครับ
ผ่านก่อนครับผ่านก่อน
เอาไม่เอา
เอาให้ลุงชายหน่อย
เอาไม่เอา
เที่ยว เนาะ
เอาไม่เอา
เอาน้ำมาล้างข้อหน่อยนะ
รถ
เอา ยอมแพ้ว่าลุงชายเนี่ย
โอ้ยล่าง
น้ำล้างข้อ
กินคุ้ง
โอ้ ยโยนมาให้แล้วก็แล้ว
กินคุ้งเลย
มันเป็นน้ำอีกอย่างเนี่ยนะปานาปิตาตัวนี้
เฮ้ย
โยนมาแล้วก็แล้วนะ
บอกแล้ว เสียดายบ่วะเนี่ยเสียดายบ่
ใช่บ่จุกฉลากเลยนะ
บอกแล้ว เบิ้งนี่
จัดไป
โอ้โห กินคุ้งเลย โอ้โห
พี่โต
โอ้
เดี๋ยวไว้รอบสองเนี้ยโอ้ย
ลองข้อดีเร็วนี่
ปาด
พี่โตถือใจบักเพื่อนครับ
คือเบิดดีแถวเนี้ย
เสียดายบอกเลยว่าที่โยนเมื่อกี้
อ้าวลุงชายเอาไม่เอาครับ
เอาแล้วครับผม
เอาอีกแล้ว
เอาแล้ว
มันเป็นยังไงก็จึงเอาดูแท้
เอาดูเนี่ย ซอสแม็กกี้ครับ
เมื่อกี้ใครว่าอยู่
โอ้ยโดนซอสแม็กกี้ครับ
อยากมีแบบ
โอ้ยเข้มโอ้
เป็นยังไง
เข้มเนาะ
เข้ม
ถ้าก็น้ำปลาอยู่
โยนได้ก็โยน
อืม
พอโยนได้ก็โยนบ่แม่นเสีย
อ้าวพี่รักเอาไม่เอาครับ
อย่าโยนนะ
เอาไม่เอาครับ
เห็นใจลุงชายแท้ เห็นใจลุงชายเลยนะ
เออ
ลุงชายไปเนาะ
เอาไม่เอาครับ
ว่ารับผิดชอบไป
ให้ลุงชายไปรอบนี้มันยังไงน่ะมันผ่าน
เอาไม่เอา
ใจลุงชายให้ลุงชายเลยครับ
เอาลุงชายเอาไม่เอา
เอาไม่เอาเนี่ย
ก็เอาตัวกัน
เอาอีกแล้วเหรอ
ให้ลุงชาย
ทิพย์รถไปอีก
โยนถือมองแก โยนถือมองแก
ผู้ใดล่ะมาสร้างมา
โอ้ โอ้เข้มได้ใจ
เป็นโรคไตกันเทื่อนี้
หักกันแพงกันนี่ลีนี่เขาเรียกว่าน้ำรักษาสุขภาพ
พี่รักเอาไม่เอาครับ
เอา ล่าง
ไป ช่วงนั้นหนาปะ ไอ้จุกดึงกันดึงตนเลยบ่บ่
แดงครับแดง
ไปจับใจ
โอ้กวนนัวตายเลยทีนี้
ให้เอามือ
โอ้ นัวบ่
เยอะแบบผู้อื่น
โอ้ยไก่ที่เบิร์ดขวดแล้ว อ้าวรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย นี่รอบนี้
ทะยน
โอ้เอา
ทะยน
ฮะ โยนหรือสิเอาเอง
โยนอีกแล้ว
โยนเลย
โยนหรือเอาเอง
โยนเลยโยน
เอาบ่
โยน
เอาบ่เอา
เอาบ่เคยขัดใจลุงชายเลยเนี่ย ลุงชายมึงเนี่ย
โอ้ย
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 ที่อยู่ในหยัง เป็นหยังมันรักเอง
เออโอ้ย ตายเลย
บอกแล้วทีนี้เนี่ยถามเจ้าแล้วถามเจ้าแล้ว
ที่นี่มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ ที่นี่ ให้เลือกระหว่างสองแก้ว อันนี้ตอนจบสองแก้วเนี่ย ลุงไส้สิเลือกแก้วใด
ลุงชาย
ให้ลุงไส้เลือกครับ
ลุงชาย
สองแก้วเนี่ย สองแก้วนี่แก้วใดครับ
คือกันแห้ง
มันคือกัน
กันแห้ง เอาเด้อ
เอาเลือกอยู่
เขาว่าจกฉลากได้ที่หนึ่งมันบ่แน่
มันสีต้องลองไงเนี่ย
มันคือเป็นอย่างนั้นแชมป์สีเดียว
อันไหนให้เลือกเอาเลือกไอ้อันไหน
เขาต้องเลือกปริมาณเนี่ย
เมื่อกี้กินไปหลายเติบอยู่ดิ
เอาปริมาณนี่
โอ้ เอา บ่เปลี่ยนใจแล้วอ่ะยกกระดก3 2
โอ้ย ผู้ใดเขาถึงมักหน่อยเขาก็มักหลายทั้งนั้นแหละ โอ้ของจริงอยู่พุ่น
เห็นบ่
ของจริงอยู่พี่
ของจริงอยู่พี่
เจอน้ำเปล่า เอาให้เบิร์ดให้เบิร์ดโอ้ย
เลือกผิดทางเลย โอ้ยไผก็มักหลายไปก่อนเลยเนาะ
เป็นยังไงครับ คือแมนคักแมนแน่เลยมันนี่ ดวงไม่ค่อยดี อย่าลืมไปใส่บาตรเด้อ
ดูดิน้ำหวานเยอะแยะบ่มีคนเลือก ไปเลือกน้ำปลาแดกน้ำปลาไปเลย
โอ้ ปวดหัวยังเจ็บท้องเลย
ยังก็บ่เรียกเอาของที่ของมัก
นี่น้ำแดงน้ำแดงก็มี
ยังก็บ่เรียกเอาของที่ของมัก
นี่ น้ำปลาเอ้ย
โยนให้ก็บ่จักเอา
น้ำปลามันย่านหมองไหนนี่กินได้คือกัน
แม่นความเพิ่นเนาะ เออนั่นมันก็กินได้มา
น้ำเป๊ปซี่แล้วนั่น
โอ้อะไร เฮ้ยโอ้ย
เย็ดสีมันคือกันคือ
โอ้ย ลุงชายผ่านแทบทุกตา
โอ้
สุดท้ายไม่ได้กินของโปรดเลย อ่ะกะ ฝากติดตามนะครับ
ครับผมฝากติดตามด้วยครับผมช่อง
ฝากติดตามช่อง พวกเราจะมีเกมสนุกสนานมาก
ครับผมครับผม
ให้ได้เบิ่งกันทุกมือ สิทยอยลงเพจแล้วก็ลง YouTube ครับแม่นบอลุงไส้
ครับ ครับ
ช่องหยังครับ
ช่อง
ช่อง
พี่ค่าย พี่โอมิสิกครับ
PO Music ค่าย PO Music ช่อง
ครับผม ครับช่อง
แมนพรหมจรรย์
ครับผม
หนังไทยบ้าน ฝากเข้าไปเบิ่งนะครับมีหนังมีละครที่สลับสับเปลี่ยนมาให้ได้เบิ่งแล้วก็มี MV cover บ้าง MV บ้างสลับสับเปลี่ยนให้ได้ชมกัน
มีมาเรื่อยๆเลยครับ
ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มาเบิ่งกันเนาะ มื้อนี้สวัสดีคร
สวัสดีครับผั
บ
มลาไปก่อนนะครับบาย
เอาให้เบิร์ดเป็นยัง